มื้อนี้ได้น้ำยากบย่างได้อพี่น้องเอ้ยน้ำยากบย่างตัวใหญ่ครับเป่งๆกับฝีมือแม่แม่สินคือเก่าล่ะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเงาขาวว่าแม่นเงาตาลครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆครับพี่น้อง สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสุขุสุขคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินข้าวปุ้นครับมาบุญพาเวทน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาฟังเทศน์มหาชาติน้ำกันครับมื้อนี้ ได้น้ำยากบย่างเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำยากบย่างตัวใหญ่ครับเป่งๆกับฝีมือแม่แม่สินคือเก่าล่ะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเงาขาวว่าแม่นเงาตาลครับพี่น้องเอ้ย พร้อมผักครับอยู่ในนี่เด้อพี่น้องผักบักแตงครับบักทั่วกะหล่ำครับพี่น้องซอยอันนี้หัวละพาครับพี่น้อง กองนุนครับนี่ ผักครับพี่น้อง อ่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ยเปิดบ้านกินข้าวกินน้ำกับหาผ้าขาวผ้าป่ากินน้ำกันกับตอนสีเช้ากับพี่น้องมื้อนี้ล่มสีบ้อยว้อยครับ น้ำยากบย่างครับตัวใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ฝีมือแม่มาสินคือเก่าแล้วครับโอ้ยเส้นข้าวปุ้นมื้อนี้เส้นใหญ่ๆ เส้นข้าวปุ้นสีใหญ่ๆครับข้าวปุ้นเอิ้นกบนี่บ่ดึงบ่ได้ตุงบ่ได้ตำแล้วพี่น้องก็ใส่เป็นตัวเลยพี่น้องเอ้ย อารมณ์สีว้อยๆครับบรรยากาศแรงมากแล้วพี่น้อง เพียกบย่าง กบย่างกบย่างความข้าวปุ้นครับพี่น้องเนี่ย เส้นใหญ่ๆ เพีย มาพี่น้องบ้านนี้หาปลาขาวปลาปลากินพร้อมกันครับ ใส่เลยพี่น้องพอได้ฟังเสียง ฮ้อนๆครับพี่น้อง นัวครับหอมๆกบย่างถือกินควนไฟจักหน่อย ปลุกน้ำปลาแดกจักหน่อย ออกไปทางสีๆแล้วพี่น้องน้ำยากระปุ่นมันยังนัวครับ ไม่ได้เสียงใหญ่มากพี่น้อง พร้อมกระลำครับข้างล่าง กินง่ายลื่นง่ายไม่ขอบปุ่นนี่ละพี่น้อง โดนแล้วพี่น้องเอ้ย ครบไง เปื่อยพร้อมพี่น้อง มาเสียงนกมา ผักข้างล่างให้พี่น้อง โหระพา โอ้ กินง่ายเลิศง่ายครับ ย่อยง่ายพร้อมข้าวปุ้นนี่ละ พี่น้องขาโอ่ง เก็บดูกน้ำพี่น้องเราจะฆ่าข้อ ผัก <coughs> มาเสียงนกนะ ห้างนกหลายหลายพี่น้อง เออ ความนัว <coughs> แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยพอกินได้หลาย บ่แซ่บเพียงใดก็กินบ่ได้หลายแท้ล่ะพี่น้อง บ่ กินไปนกมันก็หาเงี้ยมาป้อนลูกมันนั่นล่ะพี่น้อง กินข้าวพร้อมกันกับนก กินข้าวปุ้นต้องน้ำที่หลายครับ เส้นมันยังฟูค่อยย่อยเส้นมันยังบ่กอดกันครับ แล้วแต่ผู้มักครับว่า <coughs> บางคนก็ใส่พอเหนียวๆ โอ้ย แนวมักเลยพี่น้องข้าวปุ้น ระวังกลางกบครับ บัว แต่เลียวรอดๆเลยพี่น้อง <coughs> แซ่บครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย น้ำยากบย่างครับพี่น้องรอเบิ่งเด้อครับ แฟนครับสมองสุบอนครับพี่น้องปองเผ็ดปองแซ่บเพิ่นว่าบ่เผ็ดบ่แล้วดอกเพิ่นว่า <coughs> มื้อนี้ครับน้ำยากบย่างครับพี่น้องมื้อนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุภาจุภาครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับป้าพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องเปิดพอยได้เห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอเสร็จเลยเพิ่นว่า โอ้ยเสียงนกแม่พี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดตาบอดในมือตาใดครับยังบ่ได้ขอให้แลนหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาขุดขางอขอให้ขาซื้อจริงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบขอให้ช่วงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สมบูรณ์สำบายครับพี่น้องลูกกองแกงกันมา ซื้อกับปุ่นจักโล2โลครับพี่น้องมื้อนี้ใส่ซ้ำยังไงครับเทน้ำปลาแดกหวดเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดฟ้าวเทหวดจวกอ้าปากกว้างครับ ซ่อมให้เราพี่น้องพันให้ดี อยู่ยัดเข้าปากหยำตัวตัวหรือเดียวกับเสียงกระปุงตรงนิ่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 งต้นจุดแล้วก็เพาะเอี่ยมอากตบดากเปะยางเซ้ยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ คิวๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยากบครับมันเนี่ย แซ่บ